สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักหน่วยบนสองตัวแม่นๆนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมีทั้งสูตรเก่าแล้วก็สูตรใหม่นะครับ เผื่อท่านใดสนใจอยากจะได้เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ สูตรไหนที่มันยังเข้าอยู่ก็ตามต่อนะครับส่วนสูตรไหนหลุดไป ผมก็จะหาสูตรใหม่มาทดแทนให้นะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับสูตรหลักหน่วยบนที่ลงให้ชนสองสูตรนะครับ ผลปรากฏว่ามันมีสูตรที่เข้าอยู่สูตรหนึ่งนะครับ ก็คือสูตรที่หนึ่ง ที่เข้าเลขสี่ แต่ตัวชนเลขเก้านะไม่มานะครับ มันออกห้า ห้าสี่สี่นะครับ ก็จะเข้าที่เลขสี่ในสูตรที่หนึ่ง ส่วนสูตรที่สองหลุดไปก็ ค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวจะมีสูตรใหม่ลงให้นะ มาดูวิธีการคำนวณนะครับในสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งวิธีการคำนวณนะครับ อยู่นี่นะครับสูตรที่หนึ่งเนี่ยผมแก้ไขใหม่นะ เพราะว่าเขียนผิดไปตำแหน่งหนึ่งนะครับ ใช้หลักพันหรือใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นสองครั้งนะครับ บวกหลักพันบวกร้อยบนบวกหน่วยบนนะครับบวกร้อยหน้าครั้งที่สอง บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกหนึ่งคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกห้านะครับ มาดูงวดใหม่นะครับว่าสูตรนี้จะได้เลขอะไรนะครับ เอาหลักแสนเลขหก บวกหลักหมื่นสองครั้งสองบวกสองได้สี่ บวกหลักพันเลขห้า บวกหลักร้อยบน นะครับเลขหกเลขห้านะครับ หน่วยบนเลขสี่ บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับเลขหก บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขแปด บวกร้อยหน้าครั้งที่สองเลขแปด บวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง เอาหน่วยท้าย ร้อยท้าย ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งนะเป็น ตาลายนะครับ อันนี้เลขหกนี่อยู่ในตำแหน่งหลักร้อยหน้าครั้งที่สองนะครับเลขแปดนี่อยู่ในตำแหน่งหน่วยหน้าครั้งที่สอง เลขแปดตัวนี้อยู่ในร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็บวก หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งคือเลขสองนะครับ แล้วก็บวกสิบท้ายครั้งที่สองเลขห้า แล้วบวกหนึ่งคงที่นะครับ มาดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับหกบวกสี่ได้สิบ บวกห้า สิบห้าบวกห้า ยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบแปด สามสิบแปดบวกแปดนะครับสี่สิบหก สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่สิบแปดนะครับบวกอีกห้านะครับห้าสิบสาม ห้าสาม ห้าสิบสี่นะครับ ห้าสิบสี่นะครับดึกแล้วอาจจะตาลายนิดนึงนะนะครับ ได้เลขสี่ตัวแรกนะครับสูตรนี้จะบวกห้านะครับ สี่บวกห้าได้เก้า สูตรหน่วยบนสองตัวสูตรเก่าได้สี่ได้เก้านะครับ ได้สี่ได้เก้า ในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะว่ามันจะเข้าต่อไหมหรือว่ามันจะหลุดนะครับ สูตรนี้เป็นข้อมูลสูตรเก่า นะครับก็เข้ามาหลายงวดนะครับตั้งแต่ห้าสามศูนย์มาเลยนะครับ ส่วนสูตรที่สองนี่นะครับนี่งวดใหม่มันจะได้อะไรเนาะสูตรที่สอง ลองบวกดูหน่อยนะครับ แสนสามครั้งนะครับสูตรที่สองนี่แสน แสนสามครั้งบวกพัน หนึ่งสองสามพัน สิบบนสองครั้ง สิบล่าง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่สอง หน่วยท้ายครั้งที่สอง แล้วบวกหนึ่ง ดังนั้นจะได้สามหกสิบแปด บวกห้า สี่บวกสี่ได้แปด บวกแปด บวกศูนย์ บวกสี่บวกหก แล้วบวกหนึ่ง สิบแปดนบวกห้าได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกแปดได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ก็เป็นสามสิบเก้า สามสิบเก้าก็เป็นสี่เก้า สี่เก้า ห้าสิบนะครับได้ศูนย์ ศูนย์สูตรที่สองเนี่ยมันจะบวกหนึ่ง ได้ศูนย์หนึ่งนะครับ สูตรที่หลุดไปได้ศูนย์หนึ่ง ไม่รู้จะกลับมาเข้าหรือว่ามันจะหลุดต่อเป็นงวดที่สองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นแนวทางสูตรหน่วยบน ชนสองสูตรสูตรเก่านะครับ ใครจะตามสูตรเก่าสูตรใหม่ก็เลือกเอานะครับคราวนี้ มาดูสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่ หน่วยบนสองตัวนะครับ หน่วยบนสองตัวสูตรใหม่นะครับ ก็จะใช้ หลักแสนนะครับบวกกันหกครั้งนะครับ บวกหลักพันบวกหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับ บวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกสี่คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสอง สถิติก็เข้ากันเท่ากันเลยกับสูตรเก่านะครับเข้ามาตั้งแต่งวดที่ออกห้าสามศูนย์นะครับ งวดแรกนะครับเข้าที่เลขศูนย์ในตำแหน่งหลักหน่วย นี่ผมจะเอาเฉพาะตัวที่เข้าให้ดูก่อนนะครับแล้วก็เข้าที่เลขสามนะครับสี่ห้าสาม งวดถัดมาเจ็ดแปดสองเข้าเลขสอง งวดถัดมาสี่เจ็ดแปดเข้าเลขแปด งวดถัดมาแปดหนึ่งสองเข้าเลขสอง งวดถัดมาออกสองศูนย์สองนะครับเข้าที่เลขสองในหน่วยบน แล้วก็สี่สี่หกเข้าเลขหก เข้าเก้าห้าหนึ่งก็เลขหนึ่ง เก้าเก้าศูนย์นะครับเข้าเลขศูนย์ ศูนย์เก้าเจ็ดเข้าเลขเจ็ด แล้วก็เจ็ดห้าเจ็ดเข้าเลขเจ็ดแล้วก็งวดล่าสุดที่ออกห้าสี่สี่นะครับเข้าเลขสี่ย้ำว่าสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับมันก็เป็นสูตรเดียวชุดเดียวกันกับที่ลง ให้ในงวดก่อนนะ แต่สูตรนี้ในงวดก่อนนะไม่ได้ลงให้นะครับ ลงให้เฉพาะสูตรเก้าสี่เอามาดูตัวเลขงวดใหม่นะสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่สูตรนี้หลักแสนในบวกกันหกครั้งนะครับ เลขหกนะครับบวกกันหกครั้งนะครับ หกหกนะครับ หกหกสามสิบหกนะครับ แล้วบวกหลักพันนะครับบวกหลักพันเลขห้า บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองเลขแปด บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งแปดแปดสิบหก บวกสิบท้ายครั้งที่สองเลขห้า ตำแหน่งสุดท้ายบวกสี่ สามสิบหกบวกห้าได้สี่สิบเอ็ดนะครับสี่สิบเอ็ดบวกแปดสี่สิบเก้า สี่สิบเก้านะครับบวกหกห้าสิบห้าห้าสิบห้าก็หกสิบห้า หกสิบห้าเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบสี่นะครับ ได้เลขสี่เป็นตัวเด่นตัวแรกสูตรนี้จะบวกสอง ดังนั้นสี่บวกสองได้หก สูตรนี้ได้สี่หกนะครับได้ตัวเดิมนะครับ ได้สี่ ได้หก ไม่รู้สูตรไหนจะเข้านะครับท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับหรือจะรอในชุดสรุปที่ผมจะลงให้ก็ได้นะครับ นี่นะครับสูตรใหม่ หน่วยบนสองตัวนะครับ ได้สี่กับหก ส่วนสูตรเก่านะครับ ได้เก้า ได้สี่ สูตรหน่วยบนเก่านะครับจะได้เก้า ได้สี่ได้เก้า ส่วนสูตรใหม่จะได้สี่กับหก ไม่รู้ตัวไหนจะเข้าไม่รู้ตัวไหนจะหลุดเลยนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะฟัน ตัวเด่นบนให้หนึ่งตัวนะครับจะฟันตัวเด่นล่างให้หนึ่งตัวนะครับเหมือนในงวดที่ผ่านมานะ ในงวดที่ผ่านมานี่ก็ฟันล่างที่เลขเก้านะมันออกแปดเก้านะครับ แต่เด่นบนนี่ก็เลือกสูตรผิดไปนิดนึงเนาะนะครับ ทำได้แค่ใกล้เคียงนะครับมัน ในชุดสามตัวมาดอกห้าสี่สี่ก็ได้สี่ห้าสามมัน ตัวเด่นบนมันไม่เข้านะครับงวดนี้เอาใหม่นะครับงวดนี้เอาใหม่ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับถ้าชอบแนวทางสูตรคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับสูตรใหม่ๆนี้ก็ ลงให้ทุกวันนะครับ ในงวดนี้ก็มีสูตรค่อนข้างเยอะนะครับที่เตรียมไว้ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ